เอาละสิครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าวันนี้แข่งเดือดอีกแล้วแมตช์แตกครับเกมที่ไทยเราจะพบกับทีมชาติญี่ปุ่นในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกซึ่งเกมนี้ต้องบอกเลยว่าโอกาสที่เราจะพลิกเข้ารอบมันมีสูงมากถ้าเกิดเราไปชนะญี่ปุ่นได้รวมถึงเราแพ้แบบมีแต้มกลับมาซึ่งอัปเดตล่าสุดครับยังมีสถิติของน้องๆสาวไทยเราในรุ่นอายุนี้ต้องบอกเลยว่าความเป็นเลิศยอดเยี่ยมเป็นรองเพียงแค่บราซิลเท่านั้นที่เป็นอันดับหนึ่งของตารางส่วนไทยเราเป็นอันดับที่สองของตารางแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นมาเจาะลึกมารีวิวและก็ซึ่งก็มาดูความโดดเด่นของน้องๆสาวไทยเรากันได้ในคลิปนี้มาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับกับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกโดยกลุ่มที่สาวไทยเราอยู่ร่วมนั้นก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่หินพอสมควรเลยเพราะมีทั้งบราซิลญี่ปุ่นชิลีตูนิเซียและก็บัลแกเรียซึ่งการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มนั้นจะเอาไปแค่สี่ทีมเท่านั้นที่ผ่านเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายถ้าเกิดว่าสาวไทยเรายังรักษาฟอร์มแบบนี้ได้ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเลยกับการผ่านเข้ารอบโดยเดี๋ยวเรามาย้อนกลับไปในเกมแรกกันก่อนนะครับเกมที่สาวไทยเราพบกับทีมชาติตูนิเซียก็ต้องบอกเลยว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมสะเดากันแบบตราการตานะครับเอาชนะไปได้สามต่อศูนย์เซตโดยสกอร์เซตแรกนั้นชนะไปยี่สิบห้าต่อยี่สิบครับเซตสองชนะไปยี่สิบห้าต่อสิบห้าและก็เซตสามนั้นชนะไปยี่สิบห้าต่อยี่สิบสามคะแนนถามว่าความโดดเด่นของเราอยู่ตรงไหนก็อยู่ในเรื่องของความเด็ดขาดในการโจมตีและก็ความหลากหลายที่เรามีมากกว่าฝั่งของตูนิเซียนะครับโดยสถิติหลังจากจบเกมก็ตะลึงกันเลยทีเดียวนะครับเพราะผู้เล่นทำแต้มสูงสุดของไทยเรานั้นและก็เป็น top score ของเกมนี้ก็เป็นน้องแคปหมูสุภาวดีพันวิไลครับที่ทำแต้มเท่ากันกับน้องเฟิร์นวิศราศรีทาเลิศทำไปคนละสิบสี่คะแนนเท่ากันครับแล้วสาวไทยเราก็เรียกว่ากระจายแต้มกันพอสมควรเลยนะครับอย่างบอลเร็วเนี่ยน้องณฐาริกาก็ทำไปแปดคะแนนหรือว่าหัวเสาอีกฟากฝั่งหนึ่งตรงข้ามกับน้องเฟิร์นก็เป็นน้องขวัญนภัสทำไปสิบสองคะแนนน้องทิพย์สุดาครับทำไปแปดคะแนนและก็น้องกนกพรทำไปสองคะแนนซึ่งเกมนี้เราอาจจะไม่ได้มีการ rotation มากเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดและก็ยอดเยี่ยมที่สุดลงสนามเนื่องจากมันเป็นเกมแรกแล้วเราต้องการผลสกอร์ที่ขาดที่สุดแล้วสาวในเราก็สามารถทำได้นะครับส่วนสถิติอื่นๆนะก็เรียกว่าการโจมตีเราเหนือกว่าชัดเจนเลยสี่สิบเอ็ดแต้มส่วนตุนิเซียนั้นยี่สิบแปดแต้มเกมการบล็อกครับเท่ากันอยู่ที่สิบคะแนนและก็เกมการเสิร์ฟเราเหนือกว่าอยู่ที่เจ็ดคะแนนส่วนตุนิเซียสองคะแนนเท่านั้นครับรวมไปถึงความผิดพลาดจากคู่แข่งเนี่ยเราได้สิบเจ็ดคะแนนส่วนตุนิเซียได้สิบแปดคะแนนแต่จุดเด่นก็อย่างที่ผมบอกแหละเป็นเรื่องของการโจมตีที่เราทำได้สี่สิบเอ็ดคะแนนนะครับส่วนเกมรับโซนอื่นเนี่ยก็เป็นการขุดบอลที่เราทำได้มากกว่าแต่ว่าการ reception เนี่ยหรือว่าการ defense บอลขึ้นมาเราทำได้น้อยกว่านะครับและก็การเซตบอลเรามีมากกว่าที่หนึ่งร้อยครั้งส่วนตุนิเซียมีเพียงแค่แปดสิบเก้าครั้งทำให้สถานการณ์ตอนนี้ของสาวไทยเราครับอยู่อันดับที่สองของตารางเป็นรองเพียงแค่บราซิลเท่านั้นแต่ว่าแต้มเนี่ยเท่ากันอยู่ที่สามคะแนนแข่งมาหนึ่งเกมครับแล้วก็กลายเป็นว่าเราพลิกแซงญี่ปุ่นเพราะว่าฝั่งญี่ปุ่นครับเกมล่าสุดพวกเขาก็สามารถเอาชนะชิลีมาได้ สามต่อหนึ่ง เซตนะครับเซตแรกเนี่ยก็ชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบห้า เซตสองก็ไปแพ้ชิลี ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า นะครับหลังจากนั้นญี่ปุ่นก็เหมือนฉุนแหละออกโรงเดือดนะครับเอาชนะไปสองเซตรวด ยี่สิบห้าต่อสิบหก แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบ แบบที่ไม่ชิลีเนี่ยได้แต้มเกิน ยี่สิบ คะแนนเลยก็เป็นการชนะของญี่ปุ่นที่ถือว่าสวยงามเช่นเดียวกันแต่ในเรื่องราวของสถิติหลังจากจบเกมนะครับเราก็ต้องชื่นชมญี่ปุ่นด้วยนะว่าเขาทำแต้มได้เป็นกอบเป็นกำมากโดยเฉพาะผู้เล่นหมายเลขสิบสี่ตำแหน่งหัวเสาครับซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยชุดนี้ของพวกเขาเหมือนจะเน้นหัวเสากับบอลเร็วเป็นพิเศษแล้วก็จะมีการ rotation กันอยู่ตลอดอย่างหมายเลขสิบสี่ครับโอโมริโอ้โหทำแต้มเกมเดียวนะครับทำไปทั้งหมดยี่สิบหกคะแนนแล้วเป็นการและเป็นการทำแต้มจากการโจมตีทั้งหมดด้วยซึ่งก็ยังมีฟุกุมุระนะครับตำแหน่งหัวเสาอีกคนนึงก็ทำไปสิบสองคะแนนแล้วก็มีบอลเร็วอิโนเอะทำไปเก้าคะแนนครับแล้วก็ยังมีอิชิโย middle block เนี่ยก็ทำไปอีกแปดคะแนนแล้วยังมีหัวเสาอีกคนนึงนะนิชิมุระทำไปแปดอีกคนนึงก็ทำไปห้าอีกคนนึงก็ทำไปสองโอ้โหทำแต้มได้เป็นกอบเป็นกำเยอะมากนะครับเรียกว่าเป็นการกระจายแต้มกันซึ่งถือว่าเป็นคู่แข่งที่หินมากๆสำหรับสาวไทยเราในเกมวันนี้ที่จะเจอกันในเวลา สิบห้านาฬิกาถามว่าทั้งสองทีมเคยเจอกันมาก่อนไหมก็เคยเจอกันมาก่อนกับรายการนี้เจอกันมาทั้งหมดเนี่ยสี่ครั้งด้วยกันซึ่งก็เป็นญี่ปุ่นที่ชนะได้หมดเลยนะครับเกมที่มันสูสีที่สุดเนี่ยเป็นเกมสองพันยี่สิบสามในรอบ final ที่ฝั่งโครเอเชียนั้นเป็นเจ้าภาพเราก็แพ้ไปสามต่อสองนะครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงตั้งแต่การเจอกันเกมแรกก่อนกับรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีในการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่เราเจอกับญี่ปุ่นนะครับเกมแรกเจอกันในปีสองพันยี่สิบเอ็ดในรอบแบ่งกลุ่มครับเราก็แพ้ญี่ปุ่นไปสามต่อศูนย์แบบที่ว่าสู้ได้หนึ่งเซตส่วนเกมที่สองครับในปีสองพันสิบเก้านะครับเราก็แพ้ญี่ปุ่นไปอีกสามต่อศูนย์แบบที่ว่าก็สู้ได้เกือบทุกเซตเลยแต่ว่าไม่ถึงยี่สิบคะแนนนะครับสิบแปดแต้มบ้างสิบเก้าแต้มบ้างเกมที่สามครับในปีสองพันยี่สิบสามนะเกมนี้ดีหน่อยที่เราเกือบชนะญี่ปุ่นได้ก็แพ้ไปสามต่อสองครับเซตแรกเนี่ยเป็นฝั่งญี่ปุ่นชนะไปก่อนหลังจากนั้นเซตที่สองเราก็มาตามตีเสมอเซตที่สามเนี่ยญี่ปุ่นก็กลับมาแซงเราได้อีกครั้งแต่ว่าเซตที่สี่เรามาเบียดชนะได้ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็เซตที่ห้าความต่อเนื่องญี่ปุ่นยังดีกว่าเอาชนะเราไปได้สิบห้าต่อสิบคะแนนเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดแล้วเป็นการแข่งขันที่น่าเสียดายของสาวไทยเราด้วยนะครับส่วนเกมที่สี่เกมล่าสุดที่เจอกันเลยครับในปีสองพันยี่สิบสามเป็นรอบแบ่งกลุ่มซึ่งเล่นกันที่ประเทศเม็กซิโกนะครับเกมนี้เนี่ยเราก็ไปแพ้ญี่ปุ่นสามต่อศูนย์เซตเลยโดยที่สู้ได้เพียงแค่หนึ่งเซตเท่านั้นซึ่งการโคจรมาเจอกันในรอบนี้ครับมันเป็นเกมที่หนักมากๆสำหรับน้องๆสาวไทยเราแต่ผมเชื่อว่า confidence ที่เราได้มาจากเกมตูนิเซียเนี่ยมันจะเป็นเครื่องการันตีอย่างดีเลยครับว่าเออเราก็น่าจะสู้ได้นะแต่ถามว่าข้อบกพร่องของเราเนี่ยมันแตกต่างกับญี่ปุ่นไหมญี่ปุ่นเนี่ยเขามีเกม defense ที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดสิบเก้าปีสิบหกปียี่สิบเอ็ดปีหรือว่าชุดใหญ่เนี่ยเกม defense ของเขาจะดีมากแล้วในรุ่นอายุของเขาเนี่ยจะมีผู้เล่นที่ดึงความโดดเด่นมาสู่ทีมนะครับอย่างในรุ่นอายุนี้อย่างที่ผมบอกไปแหละก็เป็นโอโมรินะครับผู้เล่นหมายเลขสิบสี่เจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรก็ไม่สูงเท่าไหร่อายุเพียงแค่สิบเก้าปี แต่ว่าทำแต้มเกมเดียวเนี่ยยี่สิบหกคะแนนถือว่าเยอะมากนะครับแล้วรูปแบบ pattern การเล่นของญี่ปุ่นเองเขาจะ rotation ผู้เล่นหลายต่อหลายตำแหน่งเลยถ้าเกิดคนไหนเล่นดีก็จะยืนยาวซึ่งถามว่าส่วนสูงนั้นแตกต่างกันไหมญี่ปุ่นก็ถือว่ามีรูปร่างดีกว่าเรานะครับในรุ่นอายุนี้เท่าที่ผมดูในแมตช์ที่เจอกับชิลีนะเขามีส่วนสูงที่ดีมากแล้วการเล่นแพรวๆนะครับมีวิธีการเล่นหลากหลายรูปแบบการเล่นเนี่ยคงไม่ต่างจากไทยเรามากเท่าไหร่ครับอยู่ที่ว่าความเด็ดขาดใครจะเด็ดขาดมากกว่ากันถ้าเกิดว่าน้องๆสาวเราน้องเฟิร์นแบบเนี้ยที่มีประสบการณ์หรือว่าน้องเนยที่เคยเล่นชุดใหญ่หรือว่าอีกคนนึงลิเบโรอย่างน้องกัญญารัตน์คำวงเนี่ยน่าจะปรับเปลี่ยนอะไรได้หลายอย่างพอสมควรเลยก็ต้องเชื่อมั่นในตัวของน้องๆด้วยนะครับถึงแม้ว่าเราจับเป็นรองในเกมนี้ผมไม่เป็นรองเลยนะเพราะญี่ปุ่นถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นอันดับสามของตารางก็ตามแต่การเจอกับชิลีเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันแต่ว่าฝั่งญี่ปุ่นเอาชนะมาแบบขาดลอยนะครับขาดลอยมากถึงแม้ว่าจะเสียหนึ่งเซตก็ตามโดยคู่นี้ครับจะแข่งขันกันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยเราก็รอชมรอติดตามกันได้ถ้าเกิดว่าสาวเราชนะจะยึดตำแหน่งอันดับสองของตารางได้ทันทีและมีโอกาสเข้ารอบสูงมากๆนะครับเกมแรกเกมที่มันหนักเกมที่มันไม่หนักเนี่ยเราก็ต้องเก็บไว้ก่อนแต่ว่าเกมนี้เนี่ยขอให้ได้เซตหรือว่าได้แต้มมามากที่สุดก็แล้วกันหรือถ้าดีไปกว่านั้นเนี่ยขอให้ชนะญี่ปุ่นเลยก็ได้นะครับยังไงก็รอชมรอติดตามในตารางคะแนนตอนนี้อันดับหนึ่งยังเป็นบราซิลครับอันดับสองเป็นไทยของเราอันดับสามเป็นญี่ปุ่นอันดับสี่เป็นชิลีอันดับห้าเป็นตุนิเซียอันดับหกเป็นบัลแกเรียซึ่งเราก็จะเหลือการแข่งขันอีกประมาณสี่เกมการแข่งขันนะครับจะพบกับญี่ปุ่นเออจะพบกับบราซิลจะพบกับชิลีจะพบกับบัลแกเรียส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งครับเป็นฝากฝั่งเวียดนามเดี๋ยวเรามาอัปเดตความคืบหน้ากันหน่อยเวียดนามเนี่ยเขาก็ชนะในเกมแรกแต่ว่าเป็นการชนะทีมชาติอินโดนีเซียเจ้าภาพที่เข้ามาในฐานะเจ้าภาพนะไม่ได้เข้ามาด้วยผลงานส่วนตัวก็ไปแพ้เวียดนาม สามศูนย์ นะครับส่งผลให้เวียดนามนั้นอยู่อันดับที่สองของตารางเช่นเดียวกันในเกมวันนี้ครับเวียดนามก็จะไปพบกับทีมชาติเซอร์เบียที่เพิ่งเอาชนะเปอร์เตอริโกมา สามต่อศูนย์ เกมซึ่งงานนี้ก็ต้องมาลุ้นกันกับน้องๆสาวไทยเราครับถ้าเกิดว่าชนะจะมีโอกาสผ่านเข้ารอบสูงมากๆแต่ผมเองก็มีความเชื่ออยู่ลึกๆว่าเราจะเล่นดีกับเกมเกมนี้ยังไงรอชมรอติดตามกันได้นะครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นการพรีวิวเจาะลึกรายละเอียดก่อนการแข่งขันระหว่างไทยเรากับญี่ปุ่นในทัวร์นาเมนต์ในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี หากคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยครับเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย